มีรายนามดังต่อไปนี้ เด็กชายกวินมาลัยทอง เด็กชายเสริมศักดิ์มีรัก นายณัฐพัฒน์บัวกลาง เด็กชายณัชนนท์พุทธิพา เด็กหญิงปรวรรณสวัสดิ์กุล เด็กหญิงธิติรัตน์สุขประเสริฐ เด็กหญิงณัฐการพุ่มชาลี เด็กหญิงทอฝันชัยสุวรรณ เด็กหญิงปานทิพย์สุขบันเทิง นางสาวพัชรีพุ่มดี เด็กหญิงพิมยาดาทองดี เด็กหญิงพิมพการบุญมี เด็กหญิงเพ็ญพิชาชาติดี เด็กหญิงสัตพรเรืองไกร เด็กหญิงอรวรรณกาการดี เด็กหญิงณธิดาเจริญสุข เด็กหญิงวนิดาศรีเนตร เด็กหญิงสุภัสสุดาขอแต่กลาง เด็กหญิงจิราลักษณ์โกศรี เด็กหญิงชลการหักรอบ เด็กหญิงจิรพัฒน์ข้างนอก เด็กหญิงวัชราภรณ์บุญตะโต เด็กหญิงอรัญญาตราชู เด็กหญิงกิติรัตน์ทองนรินทร์ เด็กหญิงนันทพัฒน์นาดี เด็กหญิงสวรักษ์คำแดง นางสาวพิมฤดีบรรณการ เด็กหญิงณัฐมนต์พรหมศิริเดช เด็กหญิงจิราพรไพรมาศ เด็กชายปราบุญตน เด็กชายณรงค์รัตน์กฤษกร เด็กชายพงศกรเนตรคำ นายภูมิพัฒน์ปุญชวานิชกุล เด็กชายขวัญชัยภูแย้ม เด็กชายเศรษฐวุฒิฉุนกล้า เด็กชายอภินันท์สายสุข เด็กหญิงจอมขวัญจันทเกต เด็กหญิงจารุวรรณกองทอง เด็กหญิงพรทิพย์ลายทอง เด็กหญิงพิมพัฒน์นิหวน เด็กหญิงลักษมีสุขพิงรัตน์ เด็กหญิงสันสาศรีอัมพวา เด็กหญิงสุนิตาภูเขียว เด็กหญิงสุภธิดาศรีคงศรี เด็กหญิงญาณศักดิ์เกิดศรี เด็กหญิงอรปริยาสอนสูง เด็กชายกมลเทพแอมลง นายวรวิทย์บูรณะ นายชลพีนินทอง เด็กชายปริพัฒน์ศรีน้อย เด็กชายเกษมศักดิ์สมันชาติ นายจารุพัฒน์พุ่มพา เด็กชายยานพัฒน์พื้นนวล นายนพนันท์กะการดี เด็กชายปรีเลิศงาม เด็กชายธนวิทย์จันทวิน เด็กชายพุทธเลิศจิตรกร เด็กชายยศกรจันทวิน นายวัฒนยูแต้มฉลาด เด็กชายวัฒนาสุขจันทร์ เด็กชายอภิชาติพวงพันธ์ เด็กหญิงไอริรา จารัก นางสาวลดาวัลย์ แย้มงาม เด็กหญิงกุลทรัพย์ โคตยา เด็กหญิงขวัญพิชยา พันชัย เด็กหญิงศศิวิมล มีลาภ เด็กหญิงอัญญาริน ปิยวงศา เด็กหญิงศิรชา ช่วยบำรุง นายธีรวิทย์ บัวโรย เด็กชายถาวรินทร์ แขวงสิงห์ นายวรุษ แก้วมา นายพมรชัย โคตยา เด็กชายพรหมินทร์ ดวงชัย เด็กชายมงคล เพิ่มสอน เพิ่มทอง เด็กชายวัชระ แว่นดำ เด็กชายสุภวิทย์ นักถือสุข เด็กชายสมยศ จันที เด็กชายสุวิทย์ เงินไทย เด็กชายอชิรวิทย์ ขุนสิงห์ เด็กหญิงพรพิมล พรหมแสนคำ เด็กหญิงมณิดา บุญมี เด็กหญิงนาตยา สุทธิสาคร เด็กหญิงปณิดา สุขจันทรา เด็กหญิงพิชชาพร มงคลเผ่า เด็กหญิงมันฤดี ศรีบุญดา เด็กหญิงวิรชา ตาขวาง เด็กหญิงสุทธมนต์ คำผล เด็กชายอภิชาติ คงนาค เด็กชายพงศกร ทุ่งลา เด็กชายสัตรายุทธ รักษาราช เด็กชายธีรกิจ ไทยสงฆ์ เด็กชายเมธาสิทธิ์ ตราชู เด็กชายวายุ คุณชาติ นายประกรณ์ เกียรติสังฆทาน เด็กชายจิตรพัฒน์ คนศรี นายณัฐพร เย้มงาม เด็กหญิงวริศรา ศรีนิลาภ เด็กหญิงปริศนา นิ่มเจริญ เด็กหญิงนางสาวมีนา ตานิ่ว เด็กหญิงปริศนา นิ่มเจริญ เด็กหญิงบุญญาพร พยอหอม เด็กหญิงปัทภศร ศรีทอง เด็กหญิงสุชาดา พินิจมนตรี เด็กหญิงสุวิชาดา ขุนลา เด็กหญิงอภัสรา พันชัย
นักเรียนผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นายบดินทร์ ยาดี นายภานุวัฒน์ วาตรีบุญเรือง นายวรพัฒน์ สุขจันทร์ นายชิตนันท์ จันทเดช นายทิวากร ขุนศรี นายปฏิภาณ ก่อศรีจันทร์ นายประกาย จันทาวินัย นางสาววันวิภา หอมจันทร์ นางสาวกัญจพร สุภาพ นางสาวชนิตา ศรีดานา นางสาวชุติการ ดีก้อ นางสาวปณิตา จันทวี นางสาวสุพิชา ศรีดานา นางสาวสุพิชากว้างขวาง นางสาวกัญญานุช บุตรพิมาน นางสาวจตุรพร สาระลานา นางสาวชดาดา ชยาดา สิงห์ยา นางสาวชนกวรรณ มีลาภ นางสาวยานพัฒน์ มาลานา นางสาวนภาทิพย์ บูรณะ นางสาวพรสมุทร ทวีเลิศ นางสาวพรพงษ์ ศรีฤทธิ์ นางสาวพัชรีลา สังโกมล นางสาวพิมพาดา สังโกมล นางสาวลัดดารัตน์ อุ่นศรี นางสาวศศินิภา อาสาคติ นางสาว ตาเวชธรรม นางสาวสุริวัลย์ สนโส นางสาวอรวรรณ จันงาม นายธนพงษ์ พันชัยศรี นายธนวัฒน์ บัวรุ่ง นายนวพล พลมณี นายจักรวัฒน์ ศรีงาม นายวรพล ชัยชัย นายสุภการ นนทเลิศ นายสมศักดิ์ แจ่มฟ้า นางสาววีรนุช พวงบุตร นางสาวพิรมยา สุขสวย นางสาวสุภัทรา โสรถาวร นางสาวสุริยา สุขกล้า นางสาวจิตรลดา ศิลวัน นางสาวชัยนา จันงาม นางสาวปณิชา คำผล นางสาวสวรักษ์ พดุงสุข นางสาวมณิสร ศรีไพร นางสาวทิติมา คุณคง นางสาวปาริตา สนามโพ นางสาวพนิดา สูงโส นางสาวปาริชาติ สุขคำ นางสาวพิมพิชา คำมูลกุล นางสาวพันชัยมน สุขสัง นายจักรพัฒน์ หมายน้อย นายเทพสุริยา จันทพินิจ นายธนพล แป้นดำ นายนิธินาถ มีเอี่ยม นายวชิรวิทย์ โนเซ นายศรีพัฒน์ สุขบันเทิง นายกิติพันธ์ สาลี นายอภิชาติ จารัตน์ นายคำทวี สง่างาม นายกิติศักดิ์ คุณโจ นายณัฐพล ศรี นายณัฐวุฒิ พลพงศ์ นายวารุธ เสื้อตา นายอนุวัฒน์ เกิดคุณ นายสาธิต นพพิบูลย์ นายสุรศักดิ์ มีกลาง นางสาวเกศกัลยา ศรีงาม นางสาวชนิยาดาภา สุขยิ้ม นางสาวโชติมา เสริมจันทร์ นางสาววธิดา สาวเล็ก นางสาวมาทิตา ว่องไว นางสาวจิตรยา พ่วงสุราช นางสาววชิรยา อ้อมทอง นางสาวอนันตยา สุขงาม นางสาวชนัญญา ฮ้อเจริญวิวัฒน์ นางสาวนันทิกา สุขนา นางสาวนันทิตา บุญศรี นางสาวพรทิตา สมัครสมาน นางสาวสุพิชยา แว่นทิพย์ นางสาวสวรักษ์ สุตลาวดี นางสาวจิรนันท์ ใจมั่น นายปิยพล คำผล นายปิยพล หาทรัพย์ นายณัฐพล คำผล นายพงศกร เสียงทอง นายสุเมธ หล่อทอง นายอนาวิน สิงห์สุรัตน์ นายอารยะ สิงห์ณรงค์ นายกิติศักดิ์ กิจธร นายณัฐพล ทวีเลิศ นายธนากร แป้นจันทร์ นายปวีกร บุญมี นายภูวดล ทัพสิริ นายภูวดล บุญอนันต์ นายอดิเทพ เพชรพิเชษวงศ์ นายฐานกร มีแก้ว นายกรวิทย์ บุญเจียม นายจิรายุ แสบรัง นางสาวนริศรา พันศรี นางสาวกัลยาณี บุญมี นางสาวสุภัตรา สันติภาพจันทรา นางสาวดวงกมล ดีทั่ว นางสาวนันทิกา เทพสันดร นางสาวศศิวิมล ใจกล้า นางสาวอภิญญา เที่ยงธรรม นางสาววิภัสรา สุภาสี และเด็กชายกรวิทย์ วงศ์เจริญ ผู้ที่มีผลการเรียนดีเด่นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2567 ช่วยผลการเฉลี่ย 3.89